มาจากคนเกิดวันเสาร์คะ16 กรกฎาคมถึงวันที่ 31 นี้นะคะ 67 คนเกิดวันเสาร์ 15 วันนี้เป็นอย่างไร เธอคะมันเป็นแค่อารมณ์เหมือนแบบ เฮ้ยอยากทำนู่นทำนี่หลายอย่างอ่ะมีงานให้ทำมากมายเลยแต่ มันทำไม่ทันหรือทำไม่ไหวอ่ะนึกออกปะ ก็เลยรู้สึกแบบโอ๊ยเธอมีใครสักคนมาช่วยฉันไหมฉันอยากพักจังเลยอ่ะอารมณ์ประมาณนี้แต่งานการอ่ะมันดีมันเร่งรีบไปหมดทุกอย่าง งานดีแสดงว่าการเงินต้องดีจริงค่ะแต่เขาบอกว่าในนี้มันมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับ ค่าใช้จ่ายไม่ว่าจะเป็นประกันนู่นประกันนี่ค่าใช้จ่ายการผ่อนนู่นผ่อนนี่และแถมนะคะ ใครช่วงนี้ มายืมหยิบยืมเงินต้องบอกว่าไม่สะดวกนะเจ้าคะ ถ้าคนวันเสาร์แล้วมีตังอยู่แล้วคนวันเสาร์ก็เถียงพี่ฝนอีก ไม่มีให้ใครยืมหรอกค่ะพี่ฝนมีแต่จะไปยืมชาวบ้านอาจารย์ เบาจ้ะเบาถามแต่ว่าตอนนี้เรื่องภาระการเป็นหนี้สินดีกว่า ไม่มีไม่หนี เลื่อนการจ่ายหรือแจ้งเจ้าหนี้ได้จะน่ารักกว่าดีกว่า ที่จะแบบ ไม่มีไม่หนีเราไม่จ่ายเขาอะนึกออกปะคะแต่คนวันเสาร์ช่วงนี้ถ้าใครที่มีสตางค์อยู่อะ ก็จะให้ระวังเรื่องการหยิบยืมแต่ถ้าคนวันเสาร์เนี่ย จะไปยืมเงินคนก็ต้องมีเครดิตให้ตัวเองนะจ๊ะ อย่าเป็นเหมือนข่าวที่เป็นกันอยู่ล่ะ ห่วงใยนะคะเรื่องการงานอาชีพคนวันเสาร์บอกแล้วว่างานเยอะงานแยะนะคะแล้วก็ งานแล้วมันดีไหมล่ะพี่ฝน ค่อยๆเรียบเรียงค่ะกินข้าวทีละคำทำทีละอย่างจะทำให้คนวันเสาร์รอดได้เว้ย แล้วงานอยู่ดีๆก็จะมีงานแบบงานเร่งด่วนงานฉับพลันเข้ามาแล้วก็ดีด้วยนะคะสำหรับเจ้าของกิจการที่เกิดวันเสาร์เป็นอย่างไรบ้างคนเกิดวันเสาร์เจ้าของกิจการช่วงนี้น้องๆในองค์กรของตัวเองเนี่ย เหมือนแบบมี รับคำสั่งหรือรับอะไรบางอย่างแล้วเขาเข้าใจได้ไม่ 100% ทำให้คุณต้องถามน้องๆในทีมงานในองค์กรของคุณว่า เข้าใจว่าอะไร ให้เขาพูดออกมาเพราะบางทีเขาบอกครับค่ะค่ะครับ เข้าใจว่าอะไรเข้าใจไหมเข้าใจครับเข้าใจค่ะเข้าใจว่าอะไรเพื่อที่จะได้จูนกันถูกนะคะ เจ้าของกิจการส่วนเรื่องทางด้านออนไลน์แล้วเกิดวันเสาร์นะคะ ช่วงนี้ใครค้าขายออนไลน์แล้วเกิดวันเสาร์การค้าการขายให้ดูแลถ้าเกิดคุณซื้อของมาขายต่อให้ดูเรื่องวันหมดอายุดีๆนะกับสินค้าโดยเฉพาะเกี่ยวกับของกิน ของประทินผิว ดูเรื่องวันหมดอายุด้วยนะจ๊ะ หรือว่าถ้าคุณบอกว่า จะหมดอายุเดือนนี้แล้วคุณทำโปรโมชั่นแล้วบอกให้ยอมรับ ได้ว่าทำไมถึงโปรโมชั่นเพราะว่ามันจะหมดอายุวันไหน คือชี้แจงอ่ะไม่โกหกจะน่ารักกว่านะคะสำหรับเรื่องคุณพ่อคุณแม่ที่เกิดวันเสาร์เป็นอย่างไรบ้างนะคะท่านที่เกิดวันเสาร์คุณพ่อคุณแม่ช่วงนี้ระวังเรื่องสายตากับการ ปวด อาจจะ ปวดคอบ่าไหล่คุณพ่อคุณแม่นะแล้วก็ระวังเรื่องท่านหลงลืม แนะนำนะคะการพาท่านไปตรวจเกี่ยวกับสุขภาพความจำลองไปเสิร์ชหาข้อมูลกันดูนะคะเกี่ยวกับความจำมาถึงเรื่องคู่ครองคนรักท่านที่เกิดวันเสาร์สำหรับคนมีคู่อยู่แล้วเนี่ย เธอช่วงนี้ อยากให้ เรานึกถึงเดวันนึกออกไหมอาจจะมีการงอนกันอะไรกันแล้วคนวันเสาร์ อาจจะบอกว่าไม่อยากคุยกับแฟนเพราะว่าคุยแล้วกลัวทะเลาะกันเกรงไม่อยากทะเลาะก็เลยเงียบใส่กันใส่งั้นน่ะ คุยกันเถอะเธอ มีคู่ชีวิตมันก็ดีนะ แต่ในเนี้ยเขาบอกว่าถ้าไม่มีปัญหาเรื่องการเงิน มาเกี่ยวข้องมาสร้างหนี้สร้างสินความสร้างความเดือดร้อนให้คุณไปต่อแบบสบายๆเลยนะจ๊ะมาคนโสดล่ะเป็นยังไงบ้างคนโสดนะคะจะมีคนเข้ามาแต่อายุมากกว่านะคะ โดยเฉพาะคนที่อายุมากกว่าแล้วเคยผ่านการมีชีวิตคู่มาแล้วเว้ย แล้วเขาเลิกกันจริงๆหรือเปล่า คุณเช็คดูดีๆนะคะเพราะพี่ฝนไม่ได้ไปอยู่ในสนามจริงของชีวิตของคนที่เกิดวันเสาร์เองคุณเช็คดูดีๆก่อน คุณผิดศีลห้าหรือเปล่าคุณลองเช็คดูดีๆนะคะคนเกิดวันเสาร์จะได้ไม่เกิดกรณีโต้เถียงใดๆกันทำให้เกิดรอยแคร็กอะไรบางอย่าง แล้วก็เรื่องสุขภาพตอนนี้ อยากให้ดูแลเรื่องเกี่ยวกับระบบเรื่องระวังเรื่องท้องผูกนะคะเรื่องปวดท้องอันนี้ต้องดูแลเรื่องสุขภาพเกี่ยวกับระบบช่องท้องให้ดีแล้วก็กินให้อิ่มนอนให้หลับและถ่ายให้ออกในทุกๆวัน ความกังวลใดๆนะคะบางครั้งอาจจะอยู่ภาวะของการไม่ได้ดังใจ แต่จริงๆแล้วอาจจะไม่มีอะไร อยู่ที่คุณค่อยๆเรียบเรียงก็ขอให้คนวันเสาร์มีพลังจิตพลังใจที่เข้มแข็งคิดการสิ่งใดทำการสิ่งใดมีสติสัมปชัญญะสุขสมหวังตลอดนะคะ